เพราะมันมีตัวอย่างความสำเร็จมันจึงรู้ว่าเส้นทางที่เราเดินน่ะมันถูกไง วันนี้ฮะผมจะมาพูดถึงธุรกิจธุรกิจหนึ่งซึ่งตอนนี้กำลังเป็นกระแสโด่งดัง แล้วก็มีคนเข้ามาแห่เข้ามากันเยอะมากๆ หลายๆคนได้เงินหลักพันเว้ยจากธุรกิจเนี้ยแต่ได้ทุกวัน หลายๆคนได้เงินหลักหมื่นทุกวัน แล้วที่กำลังพิมพ์กันอยู่ตอนนี้หลายๆคนรวมถึงยศเองด้วย ได้วันละ สี่หมื่น ทุกวันผมจะเสนอให้พี่ทำอะไร แล้วพี่จะได้อะไร มันคือธุรกิจนี้เลยนะครับ ธุรกิจที่ชื่อว่า อินดีม Project ครับ เป็นโปรเจกต์ดีๆ ที่ปลดหนี้ ได้จริงๆ ผมใช้โลโก้ อินดีม และมีคำว่า Member อยู่ข้างล่างนะครับ เพราะฉะนั้นสื่อนี้เนี่ยผมจัดทำขึ้นมาในฐานะสมาชิกนะจ๊ะ ผมมีคำจำกัดความอยู่ช่วงหนึ่ง เราอาจเกิดมาแตกต่างกันจริงไหม เราอาจจะมีความต้องการไม่เหมือนกัน จริงไหม แต่สิ่งมหัศจรรย์คือตอนนี้ไม่ว่าพี่ๆน้องๆจะอายุเท่าไหร่ก็ตามเว้ย เราส่วนใหญ่ดันต้องการได้รับบางอย่างคล้ายๆกัน อ่ะ มาดูกันตรงนี้ ผมใช้คำว่าหากว่าคุณกำลัง เป็นหนี้ ไม่ว่าจะเป็นด้วยตัวเองครอบครัวยกมรดกให้เกิดจากความผิดพลาด ไม่รู้ครับว่าเป็นด้วยอะไร ใครเป็นหนี้ด้วยตัวเอง ยกมือมาอย่างภาคภูมิใจกู้ กู้สี่ล้านสี่ล้าน อีกคนบอกผมยังไม่โตเลยพี่ผมเพิ่งจะอายุสิบแปดแต่ครอบครัวเนี่ยเตรียมมรดกก้อนนี้ไว้ให้เรียบร้อยแล้ว หรือว่าเกิดจากความผิดพลาด ไปค้ำประกันให้คนเขา และเขาไม่ส่งเราก็โดนแทนอะไรอย่างเงี้ย หรือไม่ได้เป็นหนี้เว้ย แต่มีเพื่อนเป็นหนี้ มีญาติเป็นหนี้ อยากจะช่วยคนปลดหนี้ เออ ก็เป็นนะ เราก็เป็นนะ บางทีตอนเนี้ยเรายังมีกำลังไม่มากเลยนะ เรายัง เรายังอยากจะช่วยเลยจริงมาก หรือหนี้ไม่เป็น ไม่ได้อยากช่วยใคร แต่ตอนนี้มีของที่อยากได้ อยากจะเพิ่มรายได้ ที่มีอยู่ไม่พอใช้ หรือ รักอิสรภาพ ชอบเดินทาง ไม่ชอบเป็นลูกน้องใครไม่ต้องการจะวิ่งแข่งไปตลอดชีวิต ไม่อยากจะอยู่ในวงแหวนของลูกจ้างไปตลอดชีวิต เลือกเอาเลยครับ ไม่ว่าพี่จะเป็นแบบไหนพี่เลือกสีเอาเลย เนี่ยผมมีให้เลือกสี่สี สีเหลือง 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 และสีเหลือง ทุกคนใจตรงกันหมดเลยเฮ้ยนี่นี่ผมไม่ผมไม่เคยเรียนเรื่องการแบบเดาใจคนมาก่อนนะ ผมกล้าบอกเลยทุกคนในห้องเนี้ยที่กำลังฟังอยู่ตอนเนี้ยเลือกสีเหลืองใช่เปล่า มึงไม่มีสีอื่นให้กูเลือกก็ใช่ไงก็อยากจะให้เลือกสีเหลืองไงสุดท้ายแล้วที่เราต้องการคือหมดหนี้ไม่อยากเป็นหนี้อยากมีเงินเหลือไปช่วยเพื่อนไปช่วยญาติพี่น้องช่วยครอบครัวอยากมีรายได้เพิ่มขึ้นให้ตัวเราเองซื้อของที่อยากได้มีเงินมากพอที่จะเก็บและเกษียณอายุและข้อสุดท้ายเลยคือเราต้องการเป็นเจ้านายตัวเองเราต้องการอิสรภาพถูกปะล่ะยศจันทนาเสวีฮะคนคนนี้ครับเคยเป็นเจ้าของกิจการของตัวเองฝันสูงฝันใหญ่เปิดบริษัทของตัวเองทำธุรกิจของตัวเองเปิดเองเจ๊งเองนักเลงพอนั่นยศเองครับ ไอ้ที่เห็นในรูปเนี่ยผมเองนะฮะคือคือก็พยายามทำรูปให้มันดูแบบขี้เหร่แล้วนะแต่ว่าหน้าตาแม่งไม่ให้ไงมันก็เลยยังออกมาดูดีอยู่สิ่งที่ผมเจอครับเมื่อสองปีที่แล้วบ้านขาดส่งจนโดนแบงค์ยึดรถยนต์ขาดส่งห้าเดือนครับและกำลังจะโดนยึดจริงๆมันต้องโดนตั้งแต่ประมาณเดือนที่สามเดือนที่สี่แล้วป่ะสารรูปเลยเอ้ยสารภาพเลยผมเอาไปซ่อนเก่งครับข้อสามนี่หนักหนามากครับเช็คเด้งยี่สิบสี่ใบเป็นเช็คในชื่อภรรยาศาลตัดสินจำคุกหากว่าในวันที่กำหนดไม่สามารถไปชำระหนี้ของคดีเช็คได้สภาพคล่องในบ้านเหรอไม่มีค่าน้ำค่าไฟค่าโทรศัพท์ค่าอินเทอร์เน็ตค่าเทอมลูกเงินให้ลูกไปโรงเรียนไม่มีเพื่อนเหรอไม่เหลือครับผมยืมตังค์คนมาเยอะมากแล้วผมก็เป็นหนี้ทุกอย่างแม่งกำลังประเดประดังมาเวลามันหมดอ่ะมันหมดยันเพื่อนเลยนะเว้ย <laughs> ยังไม่โดนยึดนะเพิ่งขึ้นศาลประนอมหนี้เป็นกำลังใจให้นะเราผ่านมันไปได้แล้วก็มีอยู่วันหนึ่งผมเจอจุดเปลี่ยนวันที่ยี่สิบพฤษภาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดครับผมมีโอกาสได้พบผู้ชายคนหนึ่งก็คือคุณก้องอัครรัตน์นิติพลที่เราเรียกกันว่าพี่ก้องนั่นเองเจ้าของรายการอายุน้อยร้อยล้านเจ้าของบริษัทมัชรูมเทเลวิชันผมได้มีโอกาสรู้มาว่าพี่ก้องเนี่ยกำลังจะทำการเปิดบริษัทเครือข่ายครับกำลังยื่นขออนุญาตความถูกต้องตามกฎหมายอยู่ในขั้นตอนการเตรียมความพร้อมรอบด้านร่วมกับผู้บริหารมืออาชีพอีกสามท่านมันมีรูปอยู่รูปหนึ่งตอนที่ผมทำสไลด์เนี่ยแล้วมันเด้งเข้ามาในหัวเลยผมอยากจะให้พี่ๆน้องๆได้ลองคิดตามหรือดูรูปนี้แล้วคิดตามนะถ้าพี่อยู่ในสถานการณ์เดียวกับผมเป็นหนี้บ้านโดนยึดรถโดนยึดเงินแม่งก็ไม่เหลือเพื่อนก็ไม่เหลือไม่มีอะไรดีเลยในชีวิตทุกอย่างกำลังแย่หมดลองมาตั้งใจดูมันดีๆนะเวลามีโอกาสใหม่ๆเข้ามาในชีวิตอ่ะผมไปนั่งคุยกับพี่ก้องวันนั้นน่ะ เป็นโอกาสใหม่ที่เข้ามาในชีวิตผมเว้ยเรารับฟังโอกาสนั้นแบบไหนหาเหตุผลมาเยอะแยะมากมายฝั่งเนี้ยเนี่ยฝั่งด้านซ้ายเนี่ยเพื่อจะบอกว่ามันเป็นไปไม่ได้มันทำไม่ได้หรือคุณนั่งฟังแบบลิงตัวเนี้ยหาเหตุผลต่างๆนานามาผลักดันว่าแม่งเป็นไปได้ผมนั่งฟังพี่ก้องพี่ก้องก็พูดมาว่าบริษัทจะเป็นแบบนี้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกแบบนี้มันจะมีอันนี้มันจะเป็นอย่างนี้มันจะพาเข้าตลาดหลักทรัพย์อย่างนี้ทุกคนจะได้เงินแบบนี้ เอส เอ็ม อี จะเข้ามาร่วมเป็น partner แบบนี้จะมีคนได้เงินวันละ สี่หมื่น บาทเดือนละล้านสองพี่ก้องเล่าให้ฟังแบบนี้แล้วเราอ่ะฟังด้วยเหตุผลแบบไหนตอนเนี้ยพี่ๆน้องๆอ่ะฟังด้วยเหตุผลแบบไหนเหตุผลที่พยายามหามาไม่ว่างอ่ะไม่มีเวลาอ่ะไม่ได้อ่ะเมียไม่ให้ทำอ่ะลูกไม่ให้ทำอ่ะเพื่อนไม่ให้ทำอ่ะเพื่อนไม่คบด้วยใครทำเครือข่ายไม่มีคนยอมรับด้วยมันเป็นไปไม่ได้หรอกเราไม่ได้เรียนจบมาทางด้านนี้เงินก็ไม่มีเหตุผลต่างๆนานาร้อยแปดพันเก้าหามาเพื่อที่จะเอามาบอกว่าเป็นไปไม่ได้เว้ยเป็นไปไม่ได้อย่าทำหรือเรากำลังบอกว่าเฮ้ยพี่ก้องจริงเหรอเรื่องราวต่างๆนานาที่พี่ก้องพูดมาถ้ามันเป็นจริงนะนี่มันจะทำให้คนไทยมีรายได้เดือนละเป็นล้านน่ะต่อคนน่ะถ้ามันอย่างเงี้ยเราแก้ปัญหาคนหมู่มากได้ใครก็ต้องมาทำบริษัทนี้แน่นอนพี่ก้องนึกภาพออกยังว่าเราฟังด้วยเหตุผลหาเหตุผลแบบไหนเข้ามาในตอนรับฟังผมฟังแบบลิง <laughs> ไม่มีการหาเหตุผลมาเพื่อให้ไม่ได้ทำอ่ะทั้งทั้งที่อย่าลืมนะผมติดหนี้สี่ล้านบ้านโดนยึดรถโดนยึดเมียกำลังจะติดคุกไม่มีเงินให้ลูกไปโรงเรียนค่าเทอมลูกค้างอยู่ขนาดเราอยู่ในภาวะแบบนั้นเรายังหาเหตุผลที่จะหลุดพ้นจากภาวะเลยเพราะฉะนั้นประเด็นมันอยู่ที่ตัวเราเองต้องเริ่มต้นให้ถูกต้องก่อนว่าเมื่อเราฟังโอกาสดีๆโอกาสใหม่ๆแล้วเราฟังแบบไหนเพื่อนหายโอ้ยเดือดร้อนเพื่อนหายเพื่อนไม่อยู่เลยทำเครือข่ายทำธุรกิจอินดีมเพื่อนหายหมดเลยขอโทษนะฮะตอนที่บ้านโดนยึดเพื่อนอยู่เหรอตอนที่รถโดนยึดเพื่อนอยู่เหรอตอนที่ไม่มีเงินค่าเทอมส่งให้ลูกไปโรงเรียนเพื่อนอยู่เหรอมันไม่เกี่ยวกับเครือข่ายหรือเปล่ามันเกี่ยวกับคุณภาพชีวิตเราเพราะว่าคุณภาพชีวิตของเราต่างหากครับและและสำคัญมากๆเลยนะจ๊ะคือเพื่อนตัวเองเป็นประเภทไหนด้วยถ้าเป็นเพื่อนที่โอเคเพื่อนกินก็กินอย่างเดียวนะครับไม่คิดจะสนับสนุนกันในด้านการทำงานก็แล้วกันไปโอเคป่ะยศบอกแล้วยศฟังด้วยไอ้ลิงเลยยศฟังแบบลิงเลยไม่รู้กูหาเหตุผลมาผลักดันว่ากูต้องทำให้ได้กูจะต้องทำให้ได้พี่ก้องจะเปิดบริษัทวันไหนผมจะต้องทำให้ได้ผมจะเอาให้ได้สองปีผ่านไปนี่คือสิ่งที่ผู้ชายที่ชื่อก้องและทีมบริหารเขาทำมาได้ครับ เจ็ดหมื่น กว่า member ปัจจุบันนี้มันน่าจะทะลุไปหมดแล้วนะครับแต่ในคลิปนี้ผมขออนุญาต ฟังไว้ที่ เจ็ดหมื่น member มีชาวไทยในอีกกว่า ห้าสิบ ประเทศทั่วโลกที่เป็นสมาชิกอินดีมมี เอส เอ็ม อี ธุรกิจทุกระดับครับเล็กใหญ่กลางย่อมโบบะเริ่มเทิมเข้ามาเป็น partner กับอินดีมเพียบยอดขายบริษัทกำลังก้าวสู่ หนึ่งพัน ล้านบาทเข้าใจยังว่าฝีมือของผู้บริหารแบบนี้เป็นยังไงโคตรโชคดีครับที่เราอยู่ภายใต้การบริหารของคนแบบนี้การบริหารของพี่ก้องเนี่ยเราโชคดีมากฮะนี่คือฝีมือที่แท้จริงที่มันแค่การเริ่มต้นบริษัทอินดีมที่พี่ก้องบริหารอยู่ตอนนี้เพิ่งเปิดสองปีเด็กน้อยสองขวบเดี๋ยวเขาต้องโตเข้าปีที่สามซึ่งเนี่ยเข้าปีที่สามปีที่สี่ปีที่ห้าปีที่หกทุกอย่างอยู่ภายใต้กฎหมายหมดมีสคบคุ้มครองตั้งแต่วันแรกไม่ได้ทำผิดกฎหมายครับสำหรับยศนะนี่คือสิ่งที่ยศได้ในสองปีครับตัวผมเองที่เริ่มต้นหาเหตุผลมาเป็นแรงผลักดัน ถึงความเป็นไปได้และลงมือทำแบบไม่สนคนเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยไม่สนมีหน้าที่ทำผมทำอย่างเดียวบริษัทบอกให้ทำอะไรผมทำทีมงานบอกให้ทำอะไรผมทำมีระบบแบบไหนกูทำไม่รู้อย่างอื่นไม่สนใครไม่ทำตามใจกูทำสองปีเต็มๆผมมีรายได้รวมอยู่ตอนนี้ยี่สิบแปดล้านบาทตอนที่กำลังไลฟ์อยู่เนี่ยนะพรุ่งนี้ผมจะมีรายได้ครบยี่สิบเก้าล้านบาทปลดหนี้เน่าทั้งหมดสี่ล้านบาทเกลี้ยงตั้งแต่ปีแรกอีหนี้สี่ล้านที่ผมเปิดบริษัทแล้วเจ๊งผมมีบ้านที่ดินกรุงเทพหนึ่งหลังไม่เป็นหนี้บ้านที่ดินเชียงใหม่หนึ่งหลังไม่เป็นหนี้บ้านที่ดินเชียงใหม่หลังที่สองกำลังสร้างมีรถที่ไม่เป็นหนี้อยู่อีกสี่คันมีมอเตอร์ไซค์ที่เป็นหนี้อยู่หนึ่งคันมอเตอร์ไซค์ผ่อนนะ คุณยศซื้อฮาร์เลย์เปล่าวะ ถึงขนาดต้องผ่อนเลยเหรอ คือ Honda Scoopy i เขาบอกว่ากูเป็นคนไม่มีเครดิต ต้องผ่อนอะไรไว้สักอย่างหนึ่ง ก็เลยไปผ่อนมอไซค์มาคันหนึ่งช่วยเหลือสังคมหลายหน่วยงานมากครับใน สอง ปีที่ผ่านมาเป็นล้านครับ ที่นั่นน้ำท่วมที่นี่ไฟไหม้ไอไอข่าวใหญ่ๆต่างๆอ่ะที่เราเคยผ่านกันมา ผมมีของเล่นมีของสะสมที่พี่ๆน้องๆเห็นข้างหลังเนี่ยอยู่ที่บ้านน่ะทั้งที่กรุงเทพและเชียงใหม่อีก สอง ล้านกว่าบาทชำระภาษีถูกต้องทุกบาททุกสตางค์เพราะว่าบริษัทอินดีมไม่เลี่ยงภาษีให้ใครเลย ช่วยเพื่อนทดแทนผู้มีพระคุณไปอีกเป็นล้าน จัดโปรโมชั่นช่วยเหลือสมาชิกร่วม สอง ล้านบาทครับ renovate ตกแต่งบ้านทั้งสองหลัง สองจุดห้า ล้านบาท เงินสะสมในบัญชีหลักล้านไม่ต้องพูดถึงว่ากี่ล้านท่องเที่ยวในประเทศฟรีกับอินดีมเนี่ยไม่เคยนับนะในประเทศนะท่องเที่ยวต่างประเทศฟรีกับอินดีมมีทั้งหมดเก้าทริปไปต่างประเทศฟรีนะฮะพาทีมปลดหนี้ได้หลายพันคนเพื่อนสมาชิกนับหมื่นคนชีวิตเริ่มดีขึ้นประกาศความสำเร็จผ่านสื่อหนังสือพิมพ์ออกรายการโทรทัศน์รวมอีกประมาณห้าครั้งปัจจุบันผมดำรงตำแหน่งในอินดีมเป็น Ambassador เป็นสมาชิก Ambassador นะครับ เอส แอล Exclusive Silver และ Star ได้รับส่วนแบ่งยอดขายทั่วโลกเป็นประจำทุกเดือนจากทุกตำแหน่งที่ว่ามาเมื่อกี้ปัจจุบันมีรายได้จาก bonus cycle เดือนละประมาณสองล้านบาทและในตำแหน่งที่ดำรงอยู่ตอนนี้จะได้รับทริปท่องเที่ยวทั้งในและต่างประเทศฟรีทุกทริปที่บริษัทจัดทริปละสองที่นั่งครับโดยไม่ต้องสร้างคุณสมบัติคุยกันพี่ๆน้องๆครับนี่คือสองปีของผมที่ผมทำธุรกิจที่ชื่อว่าอินดีมผมมาอวดรวยอวดสำเร็จอะไรหรือเปล่าก็ใช่ก็เรียนตรงๆอินดีมจะไม่น่าทำเลยถ้าเปิดมาสองปีแล้วไม่มีคนสำเร็จแบบผมพี่ๆน้องๆว่าจริงไหมเพราะมันมีตัวอย่างความสำเร็จต่างหากฮะมันจึงน่าสนใจทุกวันนี้ผมเจอพี่ๆน้องๆน้อยลงผมพักผ่อนมากขึ้นสุขภาพผมดีขึ้นชีวิตทุกอย่างดีขึ้นได้ช่วยเหลือสังคมวันที่คุณมีเงินคุณจะช่วยคนได้อีกเยอะทั้งๆที่สิ่งที่คุณทำลงไปมันเป็นความชอบส่วนตัวเส้นทางความสำเร็จเนี่ยมันมีร่องรอยทิ้งไว้เสมอเส้นทางที่ผมได้มาจนถึงวันนี้และจะได้ต่อๆไปในอนาคตหลายๆครั้งความสำเร็จในชีวิตนะฮะมันไม่ใช่เรื่องของโชคชะตาไม่ใช่เรื่องของโชคลาภแต่มันเป็นเรื่องของการเลือกเครื่องมือคือต้องเลือกพาหนะแล้วก็รู้เส้นทางพอคุณเลือกพาหนะได้ถูกต้องและคุณใช้เส้นทางได้ถูกต้องที่เหลือมันก็แค่ไปตามนั้นน่ะลุยไปข้างหน้าให้สุดใจอ่ะมันก็แค่รถกูแจ๋วถนนแม่งใช่ปลายทางชัดเจนลุยเลยไม่ต้องไปคิดอะไรเสียงหมาเห่าขว้างทางโน้นนั่นนี่ช่างมันไม่ต้องคิดอะไรสิ่งที่ผมอยากจะบอกคือผมใช้สูตรอยู่สูตรหนึ่งเป็นสูตรที่จริงๆแล้วคนอินดีมเนี่ยเชี่ยวชาญชัดเจนเข้าใจมันอยู่แล้วโค้ดที่เราใช้กันมาในช่วงสองปีที่ผ่านมาเป็นกลยุทธ์สู่ความสำเร็จเป็นสูตรสำเร็จที่โคตรง่ายที่ทำแล้วได้ผลจริงๆโค้ดนี้คือโค้ดหนึ่ง สอง สามทำแค่หนึ่ง สอง สามถ้าทำได้ถ้าทำเป็นถ้าทำเสร็จยังไงแม่งก็ได้เหมือนกันเพราะมันคือร่องรอยตอนที่ผมทำธุรกิจอินดีมและประสบความสำเร็จและที่สำคัญทุกวันนี้ผมยังทำอยู่เลยทุกวันนี้ผมยังทำ อี หนึ่ง สอง สาม อยู่เลยสนุกสนุกมากโค้ดเนี้ยหนึ่งเริ่ม สอง ทำ สาม ตาม ตรงไปตรงมาขนาดเนี้ยกำปั้นทุบดินประมาณเนี้ยเริ่มทำตามแค่หนึ่ง สอง สามครับไม่เกี่ยวกับเก่งหรือไม่เก่งเลยข้อหนึ่งเลยฮะข้อหนึ่งเลยง่ายๆฮะง่ายๆเลยเริ่มครับหาเหตุผลมาเริ่มให้ได้อย่าหาข้ออ้างที่ทำให้ไม่ได้เริ่มการเริ่มต้นในธุรกิจอินดีมเนี่ยมีฮะให้เลือก S P X S S M L เหมือนไซส์เสื้อใหญ่ที่สุดคือไซส์ L เริ่มทันทีให้เร็วที่สุดอีกหนึ่งเคล็ดลับครับแนะนำให้กัดฟันเริ่มด้วย L ฮะไซส์ L อ่ะซื้อสินค้าบริโภคประมาณ สองหมื่น บาทสำหรับคนที่เป็นหนี้อยู่สำหรับคนที่แม่งไม่มีสตังค์ชีวิตกำลังโอ้โหแม่งหาทางออกไม่เจออยู่ดีๆมาบอกให้กูซื้อสินค้า สองหมื่น บาทเข้าใจตอนที่ผมมาเริ่มผมก็โดนแบบเดียวกันแต่มันมีเหตุผลครับว่าทำไมต้องเริ่มไซส์ L เพราะจะลุยทั้งทีเนี่ยเอาให้มันสุดครับมันไม่ง่ายในวันที่ผมเริ่มต้นอินดีมผมหาเงินมาทั้งหมด หกหมื่น บาททั้งๆที่เป็นหนี้นะทั้งๆที่แบบไม่มีเพื่อนไม่มีอะไรไม่มีคนคนคบแล้วนะเพื่อที่จะสมัครไซส์ L สามรหัสตัวผมเองภรรยาแล้วก็แม่ยายผมก็หาได้ว่ะ หกหมื่น บาทในวันนั้นกลายมาเป็น ยี่สิบเก้า ล้านบาทในวันนี้พี่รู้แหละว่ามันคุ้มไม่คุ้มที่สำคัญครับเหตุผลอีกอย่างหนึ่งตำแหน่ง Star ครับมีเงิน passive ให้ทุกสามเดือนเราต้องคว้าตำแหน่งนี้มาให้ได้เท่านั้นครับตำแหน่ง Star เป็นตำแหน่งที่ไม่ว่าทีมงานจะโตหรือไม่โตคุณจะได้เงิน cycle เยอะหรือน้อยไม่เกี่ยวแต่เขาจะมีเงิน passive คล้ายๆกับเงินเดือนน่ะแต่มันจะออกทุกไตรมาสสามเดือนจ่ายให้หนึ่งครั้งใครที่อยู่ตำแหน่ง Star จะได้เงินก้อนนี้ทุกๆสามเดือนแล้วมันเข้ามาคุ้มไม่คุ้มอ่ะทีมงานโตไม่โตไม่เกี่ยวกูได้เงินเนี่ยทุกๆสามเดือนอ่ะตำแหน่ง Star ครับสำหรับสมาชิกที่เพิ่งเริ่มตัดสินใจเข้ามาต้องสตาร์ทด้วยไซส์ L เท่านั้นกลับมาคุยกันแป๊บถ้าต้องการจะคว้าตำแหน่ง Star ซึ่งต้องคว้าให้ได้ต้องคว้าดาวดวงนี้ให้ได้ชื่อเราจะต้องติดดาวให้ได้มันถูกเริ่มต้นด้วยไซส์ L เท่านั้นเพราะว่าทุกๆสามเดือนเขาปันผลเงินผู้บริหารให้ถ้าเราไม่ได้เป็น L เราจะไม่ได้ส่วนเงินของผู้บริหารนี้ผมไม่ถามนะว่าทำได้ไหมมันอยู่ที่ตอนนี้พี่ๆน้องๆฟังแล้วหาเหตุผลเพื่อให้ได้ทำหรือเปล่าหรือกำลังหาเหตุผลเพื่อให้จะไม่ทำหรือเปล่าอันนี้ผมไม่ก้าวล่วงถ้าข้อหนึ่งผ่านเรียบร้อยไปข้อสองสิ่งที่เราต้องการน่ะมันยอดเยี่ยมนะแล้วเมื่อเราเริ่มแล้วเนี่ยมันไม่มีเหตุผลที่จะไม่ทำนะก็เราเริ่มแล้วเราจ่ายเงินบริโภคสินค้าแล้วเราได้สินค้ามาแล้วเราเอามากินเราเอามาใช้แล้วเราจะขายเราจะเก็บเราจะบริโภคแล้วแต่ยังไงก็ได้กับสินค้ากองนั้นนะครับอันนั้นเป็นส่วนของเราเลยอยากขายก็ขายได้ทุนคืนก็ไม่มีใครว่าหรือถ้าเกิดอยากจะเอามาบริโภคก็บริโภคไปก็คุ้มค่านะครับสินค้าทั้งหมดผ่านทั้งอย.ทั้งสคบทุกอย่างหน้าที่ต่อมาคือออกประชาสัมพันธ์ครับทุกทางที่เราทำได้ไม่มีกำหนดไม่มีข้อห้ามเราจะไปชวนเพื่อนข้างบ้านนะอินดีมเขาอนุญาตไหมเอออนุญาตไงผมจะไปโพสต์ Facebook ได้ไหมก็โพสต์ไปสิผมสร้างแฟนเพจแล้วยิงแฟนเพจได้ไหมก็ยิงไปดิผมทำเว็บไซต์แล้วออก Google Ad ได้ไหมก็เอาดิผมไปอัดคลิป TikTok ได้เปล่าก็เต็มที่เลยอยากจะทำยังไงก็ได้ครับเพื่อจะประชาสัมพันธ์ออกไป ทุกทางที่เราทำได้ ไม่ว่าจะเป็นออนไลน์เป็นออฟไลน์ได้หมดไม่ต้องเลือก เอาตามที่ตัวเองถนัดเอาตามที่ตัวเองต้องการ ไม่ถนัดคุยกับคน อันนี้ไม่ได้ ต้องประชาสัมพันธ์ให้กับมนุษย์เท่านั้นนะฮะ งานของเราคือให้ตัวเราเองเน่ะเป็นดาราในค่ายที่ชื่อว่าอินดีม เราต้องเป็นลาลาย่าโฆษณาครับ ประชาสัมพันธ์ครับ ไม่ต้องไปหวังผลฮะ ไม่มีการโฆษณาไหนหรอกครับที่จะทำให้มันได้ผลร้อยเปอร์เซ็นต์นั่งดูทีวีอยู่เห็นยาสีฟันคอลเกตโฆษณาขึ้นมาปึ้งโอ้ยกูอยากกูอยากแปรงฟันกูอยากแปรงฟันกูต้องแปรงคอลเกตเท่านั้น มันไม่เป็นอย่างนั้นหรอกพี่น้อง หน้าที่ประชาสัมพันธ์คือการบอกมันออกไป ส่วนที่เขาจะตอบรับกลับมาหรือเปล่ามันอยู่ที่ข้อมูลของเราฮะว่าตัวเราเองเนี่ยให้ข้อมูลในการโฆษณาประชาสัมพันธ์ดีแค่ไหน คุณออกมาคุยเรื่องอินดีมครั้งสองครั้งแล้วตั้งใจว่าคนคนสองคนที่คุณคุย เขาจะเอาด้วยเลยเหรอคุณก็ต้องเข้าใจฮะว่าการประชาสัมพันธ์คุณหวังผลร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ได้มันเป็นไปไม่ได้ แล้วไม่ต้องเป็นกังวลนะครับในค่ายอินดีมเนี่ยมีการสอนนะฮะมีการสอนให้เราประชาสัมพันธ์ให้ได้ผลดีที่สุด คุณจะประชาสัมพันธ์หมื่นคนก็ได้ จะประชาสัมพันธ์กี่เดือนกี่ปีไม่รู้ ขอแค่สองคนที่มาเริ่มต้นให้ได้ หากต้องการความช่วยเหลือในด้านการประชาสัมพันธ์ อย่าซีเรียส บอกแล้ว ค่ายอินดีมมีทุกอย่างให้ มีระบบเรียนรู้ มีระบบการฝึกสอน มีระบบการจับมือทำฟรีๆ ไม่ต้องเก่งก็ได้ ขอแค่พร้อมที่จะเรียนรู้ เราจะพาทำ อายุ สิบแปด ปีขึ้นไป ไม่สนใจวุฒิการศึกษา ไม่สนใจว่างานประจำคุณได้เงินเดือนกี่บาท ไม่สนใจด้วยว่าครอบครัวคุณเป็นยังไง ไม่สนใจคุณเป็นผู้ชายผู้หญิงหรือเป็นเพศที่สาม ไม่สนอะไรทั้งนั้น อายุ สิบแปด ปีขึ้นไปที่อยากทำมากพอ และเริ่มต้นมาแล้ว เดี๋ยวเราพาทำในข้อที่สอง เราต้องการให้ทีมทุกคนสำเร็จครับ เราจึงจะไม่ปล่อยมือใคร ข้อสามคือตามฮะ เพราะคำพูดเมื่อกี้ที่จะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง นี่ mindset ของค่ายอินดีม ดาราในค่ายอินดีมต้องโด่งดังได้ทุกคน ส่งต่อระบบการติดตามให้เพื่อนสองคนครับ เพื่อให้เขามาทำสูตรเดียวกัน เข้ามาเริ่มเป็นไซส์ L เข้ามาทำประชาสัมพันธ์ออกไปให้ได้ผลสองคน เข้ามาตามติดตามสองคนให้ทำสูตรเดียวกัน ส่งต่อแค่นี้ครับพี่น้อง มีวิธีที่ระบบแนะนำให้ในการติดตาม ใช้เครื่องมือต่างๆที่เราจัดเอาไว้ให้ในการติดตาม ใช้ความสามารถส่วนตัวทำให้มันน่าสนใจ แต่ไม่ได้บอกว่า เฮ้ย ถ้ามึงจะสำเร็จมึงต้องพูดได้แบบยศเลย เฮ้ย ถ้ามึงจะสำเร็จมึงต้องหน้าตาอย่างนี้นะ แว่นต้องอย่างนี้นะ ผมต้องอย่างนี้นะ เสื้อต้องอย่างนี้นะ ไม่ ไม่ต้องเหมือนยศครับ แต่ระบบจะทำให้พี่ได้ผลลัพธ์แบบเดียวกับยศ อยากเก่งเก่งไปเลยดิ ไม่เก่งไม่ต้องเก่งเลย นี่กูขึ้นอะไรเนี่ย <laughs> ไม่รู้เหมือนกัน แต่ใช้ระบบเพื่อให้เกิดผลลัพธ์เดียวกัน นี่คือเริ่มทำตามคราวนี้มาดูกันครับ หลายๆคนอยากรู้แล้วใช่ไหม ว่าแล้วถ้าเกิดทำเริ่มทำตามแบบเอาจริงเอาจังเอาจริงเอาจังจริงๆแล้วเนี่ยผลลัพธ์จากสูตรหนึ่ง สอง สามผลลัพธ์จากเริ่มทำตามมันจะเป็นยังไงเมื่อคุณนับหนึ่งเท่ากับเริ่มตัวคุณสีเหลืองออกมาเรียบร้อยแล้วระบบธุรกิจของอินดีมเนี่ยเขาเรียกว่าระบบ binary ฝั่งซ้ายหนึ่งข้างฝั่งขวาหนึ่งข้าง bi คือสอง binary สองข้างคือโครงสร้างสองข้างตามรูปภาพที่คุณเห็นครับตอนนี้ตัวคุณเกิดขึ้นมาเรียบร้อยแล้วเริ่มต้นไม่ว่าจะเป็นไซส์ไหนก็ตามแต่แต่ผมแนะนำเป็น L ได้รับสิทธิประโยชน์ต่างๆด้วยนะนอกจากได้สินค้านะครับยังได้ประกันชีวิตอุบัติเหตุนะมูลค่า หนึ่งแสน บาทอีกนะได้เป็นสมาชิกถูกดีเป็นสมาชิกเว็บพันล้านโน่นนั่นนี่เยอะมากที่จะทำให้ตัวเราเองเนี่ยซื้อของได้ถูกกว่าคนอื่นเขาในการช้อปปิ้งของเว็บไซต์ต่างๆในปัจจุบันเว็บไซต์ที่คุณซื้อของสั่งของกันไปเก็บปลายทางหน้าบ้านคุณน่ะมันอยู่ในเว็บพันล้านของอินดีมเว้ยแล้วถ้าเกิดว่ามีเพื่อนๆเข้าไปซื้อคุณได้ตังค์ด้วยเอาปะล่ะนี่แหละครับคือผลประโยชน์ที่คุณจะได้ด้วยต่อมาครับ เมื่อคุณนับสองคือทำหมายถึงคุณประชาสัมพันธ์ออกไปกี่สิบคนกี่ร้อยคนกี่พันคนผมไม่รู้เราขอเพียงแค่สองคนเป็นสีขาวที่ท่านเห็นอยู่ตอนนี้ครับเมื่อเริ่มมีทีมเกิดขึ้นใต้องค์กรจากการลงมือทำของคุณโบนัสก้อนแรกมาแล้วนะฮะแบบนี้ครับตัวเราเป็น L เราแนะนำ L เหมือนกันโบนัสข้อนี้เรียกว่าโบนัส cycle โบนัสของอินดีมมีเยอะมากผมยกมาโบนัสข้อเดียวไซส์ L หนึ่งคู่จะได้เงิน สี่พัน บาทนั่นหมายความว่าเมื่อคุณประสบความสำเร็จในการประชาสัมพันธ์สองคนบริษัทอินดีมยินดีโอนเงินให้คุณ สี่พัน บาทครับเขาจะคำนวณเลยและโอนให้วันศุกร์งั้นถ้าเกิดวันจันทร์นี้ผมทำสองคนเสร็จถ้าวันจันทร์นี้ทำเสร็จได้เงินศุกร์ถัดไปครับไม่ใช่ศุกร์ที่จะถึงนะศุกร์ถัดไป และเมื่อคุณนับสามครับเท่ากับคุณตามเสร็จเรียบร้อยนะตัวเราเริ่มแล้วเราทำแตกออกมาสองคนเป็นสีขาวเราไปตามให้สีขาวเริ่มแล้วเราต้องไปตามให้สีขาวเขาทำสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือมีสีเขียวด้านหลังโผล่ขึ้นมาเมื่อคุณตามให้ทีมทำคุณเป็นคนตามให้ทีมทำตัวคุณเองจะได้รับโบนัสตัวเราเองสีเหลืองเนี่ยนะจะได้รับโบนัสอีก แปดพัน บาทแล้วอันนี้คืออะไร ไอ้ทองทองดำๆตรงนี้คืออะไร star ครับเมื่อคุณเริ่มเป็น L เมื่อคุณทำเมื่อคุณตามเมื่อครบสามข้อตัวคุณก็จะได้เป็น star ครับก้าวแรกของเรามาถึงแล้วครับนี่คือก้าวแรกในธุรกิจอินดีม star ไม่ใช่ก้าวสุดท้ายไม่ใช่ปลายทางไม่ใช่ปลายทางของการทำธุรกิจอินดีมแต่มันคือก้าวแรกที่ทำให้คุณทำธุรกิจอินดีมได้แบบมี passive แล้วมีเงินเข้ามาในบัญชีเราไปแล้วตอนนี้ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทคุณเริ่มแล้วคุณทำครั้งเดียวจบแน่นอนครับคุณทำแล้วคุณแนะนำสองคนจบได้แน่นอนครับแต่การตามครับตามให้สีขาวในจอเขาเริ่มแล้วใช่ไหมตามให้สีขาวในจอเนี่ยเขาทำด้วยใช่ไหมออกมาเป็นสีเขียวใช่ไหมเราไปตามให้เขาทำนะและเราต้องตามให้สีขาวเนี่ยตามด้วยนะครับเราต้องไปตามให้เขาตามคนเนี้ยมาเริ่ม ทำแล้วก็ตามครับหลายๆคนเข้าใจว่าแค่ตัวเองมีสองคนแล้วตัวเองจบแล้วโอ้ยงานเสร็จทีมงานจะขยายไปได้ด้วยตัวเองแน่นอนเลยไม่ใช่ฮะทีมงานไม่ขยายไปได้ด้วยตัวเองถ้าเกิดคุณลืมตามให้ตามครับคุณต้องตามให้เขาไปตามต่อแล้วทำสูตรเดียวกันมันจะเกิดภาพนี้เว้ยคุณจะได้โบนัสอีก หนึ่งหมื่นหกพัน บาทมีดาวโผล่มาอีกสองดวงไปอยู่ที่ใครฮะใช่คนที่คุณประชาสัมพันธ์มาสองคนนั้นน่ะติดดาวด้วยไงเพราะฉะนั้นการเริ่มทำตามมันคือการที่ทำให้ทีมอ่ะสำเร็จทั้งทีมแล้วถ้าเกิดว่าสีขาวไปทำแบบเดียวกันสีเขียวที่เห็นบนหน้าจอจะได้ติดดาวไหมได้ครับสีน้ำตาลในหน้าจอจะได้ติดดาวไหมได้ครับรายได้ของเราจะเพิ่มมากกว่า หนึ่งหมื่นหกพัน ไหมมากขึ้นครับแต่ไม่ว่าจะยังไงก็ตามในอินดีมจ่ายผลประโยชน์ให้สูงสุดจาก bonus cycle ไม่เกิน สี่หมื่น บาทต่อวันนั่นหมายความว่าเมื่อองค์กรข้างหลังเนี่ยเริ่มขยายตัวออกไปเรื่อยๆทุกคนได้ติดดาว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 ไปเรื่อยๆสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือคุณก็จะไป maximum ที่วันละ สี่หมื่น บาทเหมือนที่ผมได้ทุกวันนี้ไงการได้เป็น star มันคือจุดเริ่มงานที่เราจะต้องไปทำให้ทีมเราสองคนที่เราได้มาเนี่ยเขาติดดาวด้วยเหมือนกันแล้วคนข้างล่างเขาก็จะไปทำแบบเดียวกันตัวเองติดดาวยังไม่พอเขาต้องไปทำให้สองคนของเขาติดดาวให้ได้แล้วลองนึกภาพแบบเดียวกันฮะถ้าเกิดว่าทั้งองค์กรมีความคิดแบบเดียวกันหมดผมติดดาวเสร็จแล้วคุณต้องติดดาวด้วยคุณติดดาวเสร็จแล้วคุณต้องไปทำให้ทีมคุณติดดาวด้วยทีมคุณติดดาวเสร็จแล้วหลานทีมคุณต้องติดดาวด้วยเหลนทีมคุณต้องติดดาวด้วยทุกคนต้องติดดาวให้หมดเลยว่า สี่หมื่น บาทต่อวันมันมาได้ยังไงผมทำแบบนี้มาสองปีผมพิสูจน์ได้เรื่องหนึ่งได้จริงวะ สองปีกับสูตรหนึ่ง สอง สามได้จริงครับรายได้ที่ผมให้ดูคือของจริงหมดอยากเห็นหลักถงหลักฐานอะไรขอมามีให้ดูทุกอย่าง ทำหนึ่ง สอง สามเนี่ยมันสำเร็จจริงใช่ไหมคำพูดเมื่อกี้ของผมก่อนหน้านี้ overclaim ไปนิดหนึ่งหากใช้แค่หนึ่ง สอง สามแล้วจะไปให้ถึง สี่หมื่น บาทต่อวันยังยากอยู่ครับโอกาสประสบความสำเร็จมีอยู่ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับถ้าความสำเร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ คือ สี่หมื่น บาทต่อวันเราจะไม่ max ครับเราจะได้เฉลี่ยแล้ว สองหมื่น บาทต่อวันก็เยอะนะก็ก็ถือว่าก็ก็โอเคก็เยอะอะแล้วอีกครึ่งหนึ่งมันหายไปไหนคุณเคยเล่นเกมยิ่งไกลยิ่งเพี้ยนไหมให้คนสิบคนยืนต่อแถวกันพูดประโยคนึงให้กับคนแรกฟังแล้วให้คนแรกไปกระซิบต่อกระซิบต่อพอให้คนที่สิบเดินกลับมาบอกเราข้อมูลไม่ใช่แล้วไม่ใช่สิ่งที่เราพูดออกไปจากปากแล้วเคยเล่นเคยเล่นเกมนี้ไหมรู้จักเกมนี้ไหมวันนี้ผมพูดจากปากผมเองเนี่ยว่าหนึ่ง สอง สามทำแบบนี้ประสบความสำเร็จสมาชิกคนที่ สองแสน ของอินดีมมันอาจจะกลายเป็นไม่ใช่หนึ่ง สอง สามแล้วนะจ๊ะมันจะค่อยๆเพี้ยนไปทีละนิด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 ครับเพราะว่าหนึ่ง สอง สามคือการส่งต่อจากปากเราสู่ปากเขาแต่ถ้าอยากจะประสบความสำเร็จให้ได้ หนึ่ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่ผมอยากจะแนะนำคือต้องใช้ระบบครับ อีก สองหมื่น บาทที่เหลือต้องใช้ระบบถึงจะได้มา ระบบส่งต่อความสำเร็จฮะ ระบบที่อินดีมมีเราจะสำเร็จไปด้วยกัน มันครอบคลุมเนื้อหาทั้งออนไลน์ทั้งออฟไลน์ แม้แต่ไลฟ์สไตล์ของคุณจะเป็นยังไง มันก็จะครอบคลุมคุณได้ คุณอยากจะสำเร็จกี่บาท คุณอยากสำเร็จวันละ สี่พัน คุณก็จะได้วันละ สี่พัน คุณอยากสำเร็จวันละ สี่หมื่น คุณก็จะได้วันละ สี่หมื่น การยึดมั่นในระบบที่เรียกกันว่า อินดีม System เนี่ย ในระบบ อินดีม System มันจะทำให้เราไม่เพี้ยนครับ คนใหม่ๆที่เพิ่งสมัครเข้ามาเลยเนี่ย ได้แบบเดียวกับเรา การตัดสินใจเริ่มต้นคือความสำเร็จในธุรกิจ อินดีม สามสิบเปอร์เซ็นต์ การตัดสินใจทำมันมีส่วนอยู่ สิบเปอร์เซ็นต์ ในนั้นครับ การตัดสินใจตามมันมีส่วนอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ แต่อีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือมันต้องใช้ อินดีม System ครับ เป็นระบบฮะ ระบบเรียนออนไลน์ Skill Up Demi ระบบห้องปหนึ่งปสอง จะมีห้องสอนในไลน์จะมีนี่คือระบบทั้งหมดที่อินดีมมีให้ ถ้าทุกคนเข้าใจใน หนึ่ง สอง สาม ทำตามระบบทุกคนจะทำได้ง่าย ใช่ครับ คิดยากได้ยากทำยาก ทำยากได้ยาก คิดง่ายทำง่ายได้ง่ายครับ ก็อย่างที่บอกฮะว่าตัวผมเองทำมาแล้ว อย่าเรียกว่าทดลองเลยครับ ผมทำมาแล้วจริงๆจังๆก็ เป็นระยะเวลา สอง ปีกว่าละ ก็ความสำเร็จคงไม่ต้องพูดถึงว่ามันอยู่ในระดับไหน ฟังคลิปนี้แล้ว อยากจะเริ่มต้นกับพวกเรา รู้สึกว่าเรามันเป็นคนประเภทเดียวกัน เรามันเป็นคนอาร์ตอาร์ตอย่างเงี้ย เรามันเป็นคนตรงไปตรงมาอย่างเงี้ย ติดต่อหาคนที่แชร์คลิปนี้ ติดต่อหาคนที่แชร์ไลฟ์นี้ให้กับคุณ ไม่ต้องพยายามติดต่อมาสมัครกับผม ผมดูแลคนเยอะแล้ว ใครก็ตามที่แชร์คลิปนี้ออกไป พี่ติดต่อหาเขาได้เลย นั่นคือคนที่ยึดมั่นใน หนึ่ง สอง สาม และมีระบบเข้าไปพ่วง เขาคือคนคนนั้น เขาคือคนที่จะส่งต่อเรื่องนี้ให้กับคุณ และพาคุณไปอยู่ในทีม ถ้าพี่คิดว่าพี่เป็นคนประเภทเดียวกัน ชอบอะไรที่ตรงไปตรงมา ผมเชิญฮะ เข้ามาเป็นทีมอินดีมกับเราเถอะ อินดีมในวันนี้ทำง่ายกว่าวันที่ผมเริ่มต้นสมัคร วันที่ผมเริ่มต้นสมัครยังไม่มีใครสำเร็จแม้แต่คนเดียวที่จะมาบอกเรื่องแบบนี้ ว่าต้องทำยังไงถึงจะสำเร็จ วันที่ผมเริ่มต้นทำยังไม่มี partner แม้แต่คนเดียว ยังไม่มีสมาชิกมาพิสูจน์ เจ็ดแปดหมื่นคนแบบนี้ ตอนนี้พี่ๆน้องๆพิสูจน์ได้เลยครับว่าอินดีมไม่ผิดกฎหมาย ไม่ปิดตัวในเวลา สาม เดือน <laughs> มีคนสมัครเข้ามาเยอะแยะมากมาย คนประสบความสำเร็จเต็มไปหมด และที่สำคัญมีระบบการส่งต่อที่จะทำให้ทุกคนประสบความสำเร็จได้ชัดเจน เรียนเชิญครับ มาเป็นทีมเดียวกับพวกเรา ขอบคุณทุกคนมากๆครับ ขอบคุณมากครับ อย่าลืมนะ ฝากช่องทางติดต่อของตัวเองไว้นะ จะเบอร์โทร จะลิงก์ไลน์ จะลิงก์ Facebook ลิงก์ Messenger ฝากเลย เอาให้เต็มที่ ก็ขอให้ทุกคนนะฮะ ประสบความสำเร็จในทุกสิ่งที่ตัวเองต้องการ ไม่ว่าจะเป็นการปลดหนี้ ไม่ว่าจะเป็นการช่วยคนอื่นปลดหนี้ มีเงินเพิ่ม หรืออยากจะมีอิสรภาพในชีวิตนะครับ ขอให้ประสบความสำเร็จ แล้วก็มีสุขภาพที่แข็งแรงยืนยาวนาน ไปทางไหนนะฮะ ก็ขอให้ปลอดภัยทุกเส้นทางเลย เจอแต่กัลยาณมิตร สวัสดี บายบี ขอบคุณมากครับ รักทุกคนนะครับ บ๊ายบาย